อารยะของเรานะครับก็มีลูกค้านะครับมารับรถอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่อีกรอบนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสวินครับ
ชื่อพี่สวินนะครับ บ้านอยู่ไหนครับพี่
นาเชือกครับ
อยู่นาเชือกลูกค้านะครับก็มารับรถนะครับเป็น Toyota Revo Z Edition ปี สองพันสิบเก้า ครับ เงื่อนไขนะครับก็ค่างวดอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ไม่ทราบว่าลูกค้ารู้จักกับทางเราได้ยังไงครับ
จากใน
เพจ
เพจครับ
อ๋อ เป็นเพจเนาะครับ แล้วก็ได้เบอร์โทรมา
ครับ
แล้วก็โทรมานะครับ โทรมาแล้วก็ลูกค้าก็มาหาเรานะครับ แล้วก็หารถที่ต้องการนะครับ ไม่ทราบว่าอนุมัติไวไหม
ไว้ครับ
ไวไหมถ้าสมมติว่าเซ็นวันนี้อนุมัติวันไหน
ประมาณสองมื้อเลยครับได้ไวอยู่
โอ้ ได้ได้ไวมากเลยนะครับ ครับ บริการดีไหม ดีนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่มากนะครับ ที่ให้เราได้มาบริการลูกค้านะครับ แล้วก็เผื่อมีเพื่อนทางนู้นก็จะมาแนะนำก็แนะนำมาทางนี้เนาะซื้อทางนี้ใช่ไหม บริการดี เงื่อนไขง่าย อนุมัติไวนะครับ ครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ